ม้ากัณฐกะ ผู้มาส่งพระพุทธเจ้า ตามพระไตรปิฎกและอรรถกถา ในพระวินัยปิฎกมหาวรรค คืนหนึ่งในกรุงกบิลพัส คืนที่เรียกว่า มหาภิเนษกรมณ์ คืนแห่งการเสด็จออกผนวช เจ้าชายสิทธัตถะทรงเห็นชัดแล้วว่า ความแก่ ความเจ็บ ความตาย ไม่มีผู้ใดหลีกพ้น แม้จะเป็นกษัตริย์ก็ตาม ก่อนเสด็จออกจากพระนคร พระโพธิสัตว์เสด็จไปทอดพระเนตรพระนางยโสธราผู้บรรทมหลับ และพระโอรสน้อย พระราหุล อรรถกถาอธิบายว่า พระองค์มิได้อุ้ม มิได้ปลุก เพราะทรงรู้ว่า หากได้สัมผัสแล้ว พระทัยจะไม่อาจก้าวออกไปได้ มิใช่เพราะไม่รัก แต่เพราะทรงเห็นว่า แม้ความรักก็เป็นเครื่องผูกในวัฏฏะสงสาร จากนั้น พระองค์ทรงเรียกนายฉันนะ พร้อมม้าทรงคู่พระทัย ชื่อว่ากัณฐกะ พระไตรปิฎกกล่าวว่า ขณะเสด็จออกจากพระนคร กีบม้าไม่เกิดเสียงด้วยอานุภาพของเทวดา จนถึงฝั่งแม่น้ำอโนมานาที ณ ที่นั้น พระโพธิสัตว์ทรงเปลื้องเครื่องทรงกษัตริย์ ทรงตัดพระเกศา และอธิษฐานโยนขึ้นสู่อากาศ ท้าวสักกะเทวราชเสด็จมารับไว้นำไปบรรจุ ณ พระเจดีย์จุฬามณี บนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ จากนั้นพระโพธิสัตว์ตรัสให้นายฉันนะนำม้ากัณฐกะกลับพระนคร ณ จุดนั้นเอง พระองค์ได้ละโลกอย่างสิ้นเชิง อรรถกถากล่าวว่า ม้ากัณฐกะเป็นม้าคู่พระทัย เมื่อรู้ว่าตนไม่อาจติดตามพระองค์ต่อไปได้ มันเกิดความอาลัยอย่างยิ่ง เมื่อกลับถึงพระนคร กัณฐกะตรอมใจและสิ้นชีวิตลง ด้วยจิตสุดท้ายที่ประกอบด้วยศรัทธาและความภักดี ม้ากัณฐกะไปบังเกิดเป็นเทพบุตรในสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ ข้อคิด ม้ากัณฐกะไม่เคยฟังธรรม ไม่เคยเข้าใจคำสอน แต่ได้ทำหน้าที่สำคัญยิ่งในประวัติศาสตร์พระพุทธศาสนา ไม่ใช่ทุกชีวิตเกิดมาเพื่อถึงปลายทาง บางชีวิตเกิดมาเพื่อมาส่ง และม้ากัณฐกะคือผู้ที่ส่งพระโพธิสัตว์ออกจากโลก จนโลกได้รู้จักพระสัมมาสัมพุทธเจ้า